มานาพรีเมียมคอลลาเจนเขาสามารถดูดซึมได้ตั้งแต่ในกระพุ้งแก้มของเรานะคะทุกคน และตัวมานาเพียวคอลลาเจนเนี่ยก็ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลไม่ผสมแป้ง แถมยังมาแบบว่าในรูปแบบที่แบบเพรียวๆและก็ไม่คาวอีกด้วย ซึ่งเล็กก็ได้ถ่ายตั้งแต่วันแรกที่เล็กได้ทานตัวพรีเมียมคอลลาเจนตัวนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายทุกวันนะทุกคน เพราะว่าตัวเล็กเองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของสิวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งแห้งกร้านมากเลยอะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาโลชั่นนะคะทุกคน ไม่ค่อยชอบทาครีมบำรุงเท่าไหร่ เป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็แบบว่ามีริ้วรอย มีฝ้ากระจุดด่างดำค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน และเราก็ยังมีทีมงานของเรานะคะ เข้ามาร่วมการทดลองด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีปัญหาในเรื่องของสิวนะคะทุกคน ผิวหน้าหมองคล้ำ ผิวหน้ามันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า วันแรกที่เราเริ่มทานนะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะจ๊ะทุกคนไปดูกันเลย จากภาพนะทุกคนเล็กและทีมงานก็ได้ทานกันมาเป็นเวลา 10 วันนะทุกคนก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงใน 5 วันแรกโดยส่วนตัวสำหรับเล็กนะคะ 5 วันแรกเล็กจะรู้สึกแบบว่าผิวดูนุ่มลื่นขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ดูแบบว่าเปล่งประกายมีออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ การที่แบบว่ามี เหมือนกับว่าเราปวดเข่าปวดกระดูกเดินแบบติดขัดอยู่แล้วอ่ะมันก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ เหมือนเขาไปเติมเต็ม ช่วยซ่อมแซมในแบบว่าข้อต่อของกระดูกนะคะทำให้แบบหล่อลื่นขึ้น มีตัวหล่อลื่นในการเชื่อมต่อระหว่างกระดูกนะคะทุกคน ส่วนสำหรับทีมงานนะคะทุกคนผิวของเขาก็รู้สึกแบบว่านุ่มลื่นขึ้นเหมือนกันนะคะ รอยสิวจากที่เป็นสิวก็รู้สึกว่าสิวแห้งเร็วนะคะทุกคนแล้วก็ยุบเร็วนะคะ ผิวนุ่มลื่นขึ้น สว่างกระจ่างใสขึ้นมีออร่าขึ้นนะคะทุกคนอยากจะบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่า ตัวคอลลาเจนไม่ได้เข้าไปช่วยเสริมสร้างให้แบบว่าผิวเราขาวโดยทันทีนะคะทุกคน แต่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสดูมีออร่าเรียบเนียนกระชับนะคะทุกคน และในวันนี้เล็กก็จะมาชงให้ทุกๆคนได้ดูกันว่าตัวน้องมานาพรีเมียมคอลลาเจนเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรนะจ๊ะ